สวัสดีครับ Bunyat Khamprapa เสนอ กู่สันตรัตน์ กู่สันตรัตน์อยู่ที่บ้านกู่นวลเมือง ตำบลกู่สันตรัตน์ อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม กู่สันตรัตน์ เป็นศาสนสถานประจำโรงพยาบาลที่เรียกว่า อโรคยศาล หรือศาลาไร้โรค หรือสถานพยาบาล สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 18 สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรขอม ประกอบไปด้วย 1. ปราสาทประธาน ทรงสี่เหลี่ยม เพิ่มมุมก่อมุกยื่นด้านหน้า หรือด้านทิศตะวันออก 2. วิหารตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ 3. มุกด้านหน้าก่อด้วยศิลาแลง และหินทรายล้อมรอบด้วยกำแพงศิลาแลง 4. มีโคปูระ หรืออาคารประตูซุ้มขนาดใหญ่ทางด้านทิศตะวันออกนอกกำแพง 5. ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีสระน้ำรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ากรุด้วยศิลาแลง โบราณวัตถุที่สำคัญได้แก่ 1. พระวัชรธร พระพุทธรูปนาคปลก 2. พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ประติมากรรมหินทรายเหล่านี้เป็นรูปทรงเคารพในพุทธศาสนาลัทธิมหายาน รูปแบบศิลปะขอมแบบบายน ราวพุทธศักราช 1720 ถึง 1780 กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ 52 วันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2478 และประกาศขอบเขตที่ดินโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 99 ตอนที่ 155 วันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2525 พื้นที่ 5 ไร่ 3 งาน 93 ตารางวา ขอบคุณที่ติดตามและรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ